ชาชนคนไทยทั้งประเทศอยู่ภายใต้รูปแบบการปกครองประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ต้องเข้าใจหลักนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจหลัก เราก็จะไม่สามารถเข้าถึงแก่นแท้ของรูปแบบการปกครอง ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามุนิโชติวันนี้ก็ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ หลายคนก็บอกว่าอยู่อย่างไรประเทศไทยถึงจะมีความสุข และอยู่อย่างไรเราจะไม่มีปัญหาในชีวิต สิ่งสำคัญสุดวันนี้พี่น้องประชาชนครับเราต้องเข้าใจหลักของการปกครอง นั่นก็คือรูปแบบการปกครองของประเทศไทย หลายคนไม่เข้าใจพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศหลายคนเข้าใจและหลายคนสับสน ทำอย่างไรครับจะมีความสุขนั้นอยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับ ถ้าเรา เข้าใจหลักการใช้ชีวิตสิ่งสำคัญที่สุดหลายคนบอกว่าทฤษฎีปรัชญาทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ของรัชกาลที่เก้านั้น ใช้ได้ผลจริงหรือไม่อย่างไรต้องศึกษานะครับ ต้องศึกษาให้เข้าใจแล้วคุณเข้าถึงคำว่าพอเพียงแล้วคุณจะเพียงพอและมีความสุข สิ่งสำคัญหลายคนวันนี้ไม่เข้าใจรูปแบบการปกครอง พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอยู่ภายใต้รูปแบบการปกครองประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ต้องเข้าใจหลักนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจหลัก เราก็จะไม่สามารถเข้าถึงแก่นแท้ของรูปแบบการปกครองประเทศไทยไม่ได้นำรูปแบบการปกครองของประเทศใดประเทศหนึ่งมาเป็นต้นแบบ ประเทศไทยมีรูปแบบการปกครองเป็นของตัวเอง และไม่ต้องการให้บุคคลใดนะครับ เข้ามา แทรกแซง นะฮะอำนาจอธิปไตยของพี่น้องประชาชนคนไทยและก็ของประเทศ ผมพูดเสมอครับว่าประเทศไทยนั้นมีกลไกสำคัญหรือองค์ประกอบที่ส่วนสำคัญอยู่สามประการ หนึ่งคือประชาชน สอง ก็คือกษัตริย์สามองค์กรทางการเมือง หลายคนเรียกร้องรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญต้นแบบก็คือมาจากกรณีที่ ทางฝรั่งเศสอเมริกาเนี่ยนะครับเขายกร่างรัฐธรรมนูญรูปแบบลายลักษณ์อักษร แล้วก็นำมาใช้ คือให้ประชาชนนั้นเข้ามายกร่างกฎสูงสุดของสังคม เช่นเดียวครับวันนี้เรามีรูปแบบการปกครองคือมีรัฐธรรมนูญฉบับแรก วันนี้เรามีรัฐธรรมนูญสิบ ยี่สิบฉบับนะครับ เราใช้ฉบับปัจจุบัน คือฉบับที่ยี่สิบ ฉบับชั่วคราวหลังจากที่มีเปลี่ยนแปลงการปกครองคือสองสี่เจ็ดห้า รอเจ็ด นะท่านสละราชสมบัติ และก็มีการ ที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยคณะราษฎร นะครับสุดท้ายก็ไปอัญเชิญครับ นะพระเจ้าอยู่หัว อย่าลืมว่าสถาบันกษัตริย์นั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ การที่เรามีกษัตริย์เป็นประมุขนั้นมันมีความเป็นมายาวนาน หลายคนออกมาเรียกร้องทางการเมืองต้องการเป็นนักการเมืองถ้าไม่เข้าใจหลัก และคุณก็ จะไม่เข้าถึงแก่นแท้ของการปกครอง วันนี้เรายกร่างรัฐธรรมนูญฉีกรัฐธรรมนูญทำรัฐประหารยึดอำนาจนะฮะ มีการยกร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนสสรและตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นคือรูปแบบการปกครองที่เรามีรัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดแต่รัฐธรรมนูญนั้นนะครับ เป็นกฎหมายสูงสุดก็จริงแต่เราก็ยกยกย่องสถาบันก็คือพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ ในหมวดกษัตริย์นั้นเราไม่ควรไปยุ่ง นะฮะมันก็มีนักการเมืองและก็ประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหว บอกว่าต้องปฏิรูปสถาบัน นะฮะ ต้องมีการปฏิรูปสถาบันให้สถาบันกษัตริย์นั้นอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของประชาชนผิดครับ เราต้องย้อนกลับไปดูนะฮะ เดิมทีเราปกครองในรูปแบบอะไร แล้วมาเปลี่ยนแปลงการปกครอง เราต้องเข้าใจหลักการปกครองปัจจุบัน สำคัญเราอยู่ภาคประชาชน เราเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ในการที่จะเข้าไปมีหน้าที่ในการที่จะกำกับดูแล นะฮะพี่น้องประชาชนด้วยกันนั่นคือการเลือกตั้งผ่านตัวแทนของพี่น้องประชาชน สิ่งสำคัญวันนี้พี่น้องประชาชนต้องทำอย่างไรให้ตัวเองมีความสุขนั่นคือดูแลสถาบันหลักของชาติก่อนก็คือสถาบันครอบครัวก่อน เราดูแลครอบครัวเราอยู่ดีกินดีไม่มีปัญหา นะฮะเรามีสติปัญญามีมันสมอง เพียงพอที่จะดูแลสังคมและประเทศชาตินั่นคือสิ่งต่อมา ถ้าวันนี้คุณคิดแต่ว่าอยากไปเป็นนักการเมืองนะครับแต่ครอบครัวคุณยัง หาเช้ากินค่ำหรือไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งคุณก็ไปไม่ได้ คือสถาบันหลักคือสถาบันครอบครัวก่อน เราต้องให้ครอบครัวเรานั้นอยู่ดีกินดีนะฮะพอเพียงและไม่เดือดร้อน ดังนั้นเราก็มามองดูว่าเราต้องช่วยสังคม เข้าไปเป็นส่วนร่วมของสังคมตื่นเช้ามาเป็นส่วนร่วมอยู่แล้ว ทำอย่างไรเราจะสามารถเข้าใจถึงหลักแก่นแท้การปกครองไงครับ วันนี้พี่น้องประชาชนอยากเข้าสู่กระบวนการทางการเมืองนั่นคือองค์กรทางการเมืองก็ต้องลงสมัครรับเลือกตั้ง ถ้าคุณจะเป็นนักการเมือง คุณต้องสร้างคุณงามความดีมีความรู้ความสามารถ นะครับและทำให้ประชาชนหมู่มากรักคุณ และมอบหมายมอบอำนาจ ไว้วางใจให้คุณนั้นไปทำหน้าที่เป็นตัวแทน ก็เป็นตัวแทนในรูปแบบของท้องถิ่นจังหวัดระดับชาติ นะครับ วันนี้ถ้าเราไม่เข้าใจหลัก เราไปยุ่ง ไปวุ่นวาย กับสถาบันหลักของชาตินั่นก็คือกษัตริย์ เราก็จะมีปัญหา หลายคนออกมาเรียกร้องต้องปฏิรูปอย่างโน้นอย่างนี้ นั่นเป็นรูปแบบการปกครองของต่างชาติ มันไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทย ประเทศไทยเรามีประชาธิปไตยในรูปแบบของเรา นะฮะเรามีราชาธิปไตยคือเรามีพระกษัตริย์เป็นประมุข นะครับวันนี้หลายคนออกมาเรียกร้อง ออกมาเดินเกมต้องการที่จะปฏิรูปสถาบันสถาบันก็เป็นสถาบันหลักของชาติก็มี หนทางและแนวทางในการที่จะปรับตัวเองอยู่แล้ว เพื่อให้เข้ากับยุคสมัย นะครับเรามีความเป็นมาเรื่องของกษัตริย์นั้นยาวนานหลายพันปีนะครับเป็นพันปี นะเราสูญเสียดินแดนเราถูกนะต่างชาติมาล่าอาณานิคม กษัตริย์ครับ เป็นคนออกมาปกป้อง ร่วมกับพี่น้องประชาชน เรายกย่องกษัตริย์ว่าเป็นสมมติเทพณวันนี้ กษัตริย์อยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ เทิดทูนของพี่น้องประชาชนชาวไทยใครก็ตามครับ ถ้าเราไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญ ไม่ยอมรับกฎหมาย ไม่ยอมรับรูปแบบการปกครองก็จะมีปัญหา บางคนเป็นทนายความเป็นนักกฎหมาย นะฮะจบปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทไม่เข้าใจหลัก สุดท้ายทำไงครับ ก็ไปขัดกับหลักความเป็นจริง อ้างรูปแบบการปกครองเสรีประชาธิปไตยนะรัฐที่ประชาธิปไตยต้องเต็มใบก็ถึงบอกว่าคุณไม่เข้าใจหลักการปกครองไงครับ ถ้าวันนี้คุณเข้าใจหลักการปกครองว่าประเทศไทยประกอบด้วยส่วนสำคัญอยู่สามประการหนึ่งประชาชน สองกษัตริย์ สามองค์กรทางการเมืองถ้าคุณเข้าใจหลักแล้วคุณจะไม่มีปัญหา เมื่อคุณไม่เข้าใจหลัก คุณไปเอานำรูปแบบ ประชาธิปไตยต่างประเทศซึ่งไม่เกี่ยวกับประเทศไทย เอามาเป็นต้นแบบมันไม่ได้ หลายคนจบด็อกตอกด็อกเตอร์เป็นอาจารย์สอนหนังสือกฎหมายแต่เพี้ยนนะครับเพี้ยนหลักการปกครอง ทุกคนมีสิทธิ์คิดได้ครับ มีสิทธิ์คิดเห็นต่างได้แต่คุณหนีหลักไม่ได้ หนีรูปแบบการปกครองของประเทศไทยไม่ได้ พี่น้องประชาชนครับวันนี้อยู่อย่างไรให้มีความสุขเรายอมรับไหมครับ ยอมรับในความจริง ยอมรับในรูปแบบการปกครองของประเทศไทย ถ้าหากพี่น้องไม่ยอมรับ พี่น้องก็ทุกข์ ดิ้นรนอยากมีอิสระเสรีภาพ ทำไมครับวันนี้ไม่มีเสรีภาพเลยครับผมมีเสรีภาพตื่นเช้าขึ้นมานะฮะดูทรงดูสวนรดน้ำหมอกน้องไม้ต้นไม้ผมนะครับ ตื่นเช้าก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนภรรยาก็ไปสอนหนังสือผมมีคดีความก็ไปว่าความมีงานการเมืองก็ทำ เสรีภาพครับ ต่างฝ่ายต่างอยู่ในส่วนของตนเองเราเป็นประชาชนอยู่ภายใต้โพธิสมภารของพระมหากษัตริย์เราก็เทิดทูนกษัตริย์ เราก็มีความสุข เราว่ากษัตริย์นั้นเป็นสมมติเทพที่เราต้องสักการะ นะฮะต้องเคารพสักการะเทิดทูนเป็นจอมทัพไทย เราศรัทธานะฮะเรามีความสุข เราเชื่อมั่นในความดีที่กษัตริย์นั้นทำให้พี่น้องคนไทยเรามีความสุขเห็นไหมฮะผมเทิดทูนสถาบัน ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวสถาบันเลย สถาบันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผม ผมมีแต่อาศัยบารมีของพระองค์ท่าน ไม่ว่าแนวความคิด นะครับพระราชดำริต่างๆ โครงการพระราชดำริต่างๆที่พระองค์ทำให้กับคนไทย ผมนำรูปแบบต่างๆมาใช้กับ ที่นาของผม นะฮะเป็นไร่นาสวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงแบ่งที่นาเป็นสัดส่วนตามทฤษฎีของพระเจ้าอยู่หัวมีความสุขครับ ผมไม่จำเป็นต้องผูกเนคไทแต่งตัวรอใส่เสื้อราคาหมื่นสองหมื่นมันจะเป็นฮะ สุขอยู่ที่ใจเราครับ นะฮะวันนี้เรามีความสุข ความสุขที่อยู่กับท้องไร่ท้องนามีคดีความก็ไปว่าความนะฮะมีงานการเมืองก็เข้าไป มันไม่มีปัญหาเลย เพราะเรายอมรับความจริงนะฮะ หลักนะฮะ หลายคนเนี่ยเป็นนักกฎหมายที่บอกว่าแต่ก่อนโอ้โหโพสต์ด่าผมทุกวัน บอกว่าคุณถาวรมาแจ้งจับผมเลยอย่างง้นอย่างนี้สุดท้ายเป็นไงครับ เป็นทนายความเนี่ยถือว่าเป็นนักกฎหมายเป็นผู้รู้ทางด้านกฎหมายเป็นนิติศาสตร์เนี่ยนะฮะเราต้องเคารพ กฎหมายกฎหมายจะมาจากการยึดอำนาจ การยกร่างของคอสอชอหรืออะไรก็ตามเมื่อกฎของสังคมเนี่ยยอมรับว่าเป็นกฎหมายเราต้องยอมรับ นะฮะ เรายอมรับรัฐธรรมนูญเราก็มีความสุขอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นะครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจวันนี้เป็นไงครับ เป็นทนายความที่โดดเด่นโด่งดังคนเฮแหนนะครับสุดท้ายติดคุกนะฮะ กฎหมายห้ามอย่าไปทำครับ บอกว่าอย่าไปด่าเขาก็อย่าไปด่า อย่าไปจับจ้วงสถาบันก็อย่าไปจับจ้วงมันก็มีความสุขแล้วเราอยู่ง่ายๆตื่นเช้าขึ้นมาเลี้ยงปงเลี้ยงปลา ปลูกผักกินนะครับ มีเหลือก็แบ่งพี่น้องไป เหลือมากก็เอาไปขาย ก็มีความสุขแล้ว ขอให้พี่น้องเข้าใจหลักการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะฮะถ้าหากเราไม่เข้าใจนั้นเราจะหลงไหลกับพวกนักการเมืองที่ต้องการปั่นป่วน สร้างความวุ่นวายให้สังคม ผมถามหน่อยครับว่า นักประชาธิปไตยประเทศไทยเนี่ยมีใครได้ดีบ้างครับ เพราะคุณไม่เข้าใจหลักคำว่าประชาธิปไตยในรูปแบบของประเทศไทยไงฮะ คุณไปอิงลัทธิประชาธิปไตยต่างประเทศ ซึ่งมันเป็นต่างประเทศไม่ใช่ประเทศไทย หลายคนติดคุกติดตารางเคลื่อนไหว เป็นนักประชาธิปไตยเรียกร้องสิทธิเสรีภาพต้องเผาบ้านเผาเมือง ต้องไปทุบรถตำรวจเอาอย่างนั้นเลยครับ เขาเรียกว่านี่ป่าเถื่อนมากกว่า เราต้องเข้าใจหลักก่อนว่าประชาธิปไตยรูปแบบของประเทศไทยนั้นเราปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และคุณไปยุ่งอะไรกับสถาบัน ท่านมายุ่งเกี่ยวการเมืองท่านอยู่เหนือการเมือง พวกคุณก็ไปดึงท่านลงมา มาเกี่ยวข้องไปด่าพระองค์ท่าน ล้อเลียนเลียนแบบ นะฮะ สร้างความวุ่นวายปั่นป่วนให้สังคม จัดการชุมนุม นะฮะเตรียมอาวุธ ยุทโธปกรณ์ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือหนังสต๊อกสติ๊ก ขวดปาไปใส่ตำรวจ ตำรวจน่าสงสาร มีหน้าที่กำกับดูแลความสงบเรียบร้อย ก็ไปทำร้ายเขา นี่เลยครับการเมืองไทย หลายคนออกเป็นเน็ตไอดอลออกมาพูดโอ้ยังงู้นอย่างนี้ด่า คุณทำให้ได้มันเขาก่อนสิครับคุณแน่จริงเนี่ยไอ้พวกที่เก่งๆในสื่อต่างๆ ที่แสดงความคิดเห็นเนี่ย ทำความดีให้พี่น้องประชาชนประจักษ์ คนหกสิบเจ็ดล้านคนเลือกคุณเป็นนายกสิ เขาเลือกคุณได้ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา คุณอยากเป็นใหญ่แต่คุณไม่ยอมรับ ระบบการปกครองเป็นไปไม่ได้ จริงไหมครับ คุณอยากเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นสสคุณต้องเข้าสู่กระบวนการองค์กรทางการเมืองตามกฎหมาย กำหนดไว้ อยากเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นสส แต่มาด่าคนนั้นคนนี้ผ่านสื่อมันไม่ประโยชน์อะไรครับ วันนี้พี่น้องครับคุณด่าด่าไป ผมถึงบอกว่าพี่น้องอยู่อย่างไรจะมีความสุข เราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ เราอยู่ภายใต้รูปแบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เรามีความเคารพ ใน รูปแบบการปกครอง เราอยู่ในส่วนของเราเราเป็นประชาชนเรามีหน้าที่ เสียภาษีเรามีหน้าที่ ที่จะต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะไปสู่องค์กรทางการเมืองนั่นคือไปเป็นสสนะฮะเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีในการกำกับดูแลเงินพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ ทำสิครับ วันนี้อยู่ดีๆจะไปเป็นนายกเลยมันก็ไม่ได้ นะฮะคุณก็ต้องลงสมัครรับเลือกตั้งหรือ ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคการเมืองให้เป็นนายก พี่น้องครับวันนี้ผมนึกบอกว่าหลายคนไม่เข้าใจหลักออกมาด่าท้อต่อว่า คุณยิ่งคิดผิดนะ คุณยิ่งทุกข์ ถ้าคุณยอมรับความจริงนะรูปแบบการปกครองคุณจะมีความสุข วันนี้ผมมีความสุขครับ ผมยอมรับรัฐธรรมนูญ เขาบอกให้เดินซ้ายก็เดินซ้าย บอกให้เดินขวาก็เดินขวาเห็นไหมฮะ เราอย่าไปยุ่งกับสถาบันหลัก วันนี้เราอยู่ในส่วนของภาคประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย นะฮะวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย พี่น้องประชาชนมีหน้าที่ ออกไปเลือกตั้ง นะฮะตัวแทนของพี่น้องประชาชนเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้บริหาร และ ฝ่ายนิติบัญญัติคือสมาชิกสภาผู้แทน สภาเทศบาล นะ ตำบลเมืองนครคุณมีหน้าที่ เขานำรูปแบบ การปกครองระบอบประชาธิปไตยมาให้คุณใช้สิทธิ์อำนาจอยู่ในมือคุณ คุณชอบใครอยากให้ใครเป็นนายกคุณก็ไปเลือก นะเลือกนายกคนนี้ไปเลือกสทอีกคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็ได้นี่คืออำนาจอธิปไตย เห็นไหมครับ รัฐธรรมนูญให้อำนาจพวกคุณ พี่น้องครับนั่นคือเป็นรูปแบบที่ รูปแบบการปกครองของประเทศไทยนั้นวางหลักไว้ กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น นะท้องถิ่นก็สามารถที่จะเลือกผู้บริหารตัวเองได้ นั้นคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจหลัก วันนี้ถ้าพี่น้องเข้าใจหลักแล้วพี่น้องจะไม่มีเสียหายอะไรเลย นะตื่นเช้าขึ้นมากินกาแฟครับอย่าไปคิดมากหน้าดงหน้าดำยังไงเราก็ต้องตายอ่ะ นะครับถ้าจากหน้าขาวคุณก็ไปซื้อ ครีมซื้ออะไรมาทานะครับแต่ผมไม่สนใจเท่าไหร่เพราะว่าทุกวันนี้มันยังไงผมก็ต้องตายอ่ะ ผมยึดหลักมรณสติ คือเอาความตายเป็นที่ตั้ง ต้องเตรียมตัวตายคนเราเนี่ยมันไม่รู้นะว่าตายวันไหนวันเกิดนะพอรู้พ่อกับแม่นะครับมีเพศสัมพันธ์กันตั้งครรภ์กันปุ๊บหมอตรวจเลยว่าโอกีกี่สัปดาห์กี่เดือนกำหนดวันคลอดได้เลย นะฮะแต่วันตายเนี่ยไม่รู้ เว้นแต่ว่าคุณกำหนดว่าโอเคเนี่ยผมจะฆ่าตัวตายนะคุณรู้ว่าวันตายของคุณ เราต้องตายไงฮะ แล้วเราเข้าใจหลักแล้วเรามีความสุขครับผมเข้าใจหลักการปกครอง และเข้าใจชีวิตตัวเอง ตื่นเช้าขึ้นมานะอยากกินกาแฟก็กินอยากกิน กล้วยนะ หอมอบน้ำผึ้งก็ดี นะฮะเราก็กินมีความสุขครับ ตอนเช้าไม่ทานข้าวครับ นะกาแฟถ้วยหนึ่งแล้วก็กล้วย มีความสุขแล้วครับอย่าไปซีเรียสมากชีวิต พี่น้องครับถ้าเราไป วางกฎเกณฑ์มากเกินไปไม่ดี แต่ก่อนเนี่ยผม เป็นทนายใหม่ต้องแต่งตัวหล่อต้องโอ้ยทุกวันไม่ ถามว่าความหล่อมันไม่สามารถทำอะไรให้ได้ ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ว่าการแต่งตัวดีอย่างเดียวใช่หลายคนสอนว่าต้องแต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งเราไม่ทำตัวสกปรก เราสามารถซื้อเสื้อผ้าทุกวันนี้เสื้อผ้าเนี่ยนะฮะถูกๆครับไม่ต้องใส่แบรนด์นงแบรนด์เนมยี่ห้อดังๆหรอกครับ เอาใส่ได้ที่มันสะอาดไม่เหม็นแล้วก็ดูพี่น้องครับวันนี้ผมออกมาพูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าใจหลักหลักคิด ถ้าเราคิดถูกเราก็ไม่ทุกข์ ถ้าเราคิดผิดทุกข์จนวันตาย เพราะอะไรครับเราคิดรูปแบบการปกครองที่ผิด นะเราไปเชื่อ นักปฏิวัตินักปฏิรูป คำว่าปฏิวัติกับปฏิรูปเนี่ยเป็นความหมายเดียวกันนะคือมีการเปลี่ยนพูดวันนี้ก็คืออยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจหลัก หลักคิดนะครับถ้าพี่น้องเข้าใจหลักคิดแล้วผมก็ จะให้พี่น้องนั้นได้รู้ซึ้งถึงอะไรครับ ความจริง ความจริงที่อยู่กับตัวพี่น้องเอง พี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนใครที่เห็นด้วยก็นำหลักคิดผมไปใช้ในคิดแต่ละวันนะตื่นเช้าขึ้นมาก็อย่าไปคิดผิด ให้คิดทางบวกไว้นะไม่มีเงินเราก็ต้องยอมรับความจริงเราไม่มีเราก็ต้องหาหาเงินด้วยทางสุจริตไม่ไปคดไปโกงใคร เราอยากกินกล้วยเราก็กินกล้วยอยากกินปลาเราก็กินปลาอย่าไปขโมยของใครอย่าไปว่าใครอย่าไปละเมิดสถาบัน นะเราเคารพสักการะพระเจ้าอยู่หัวเราก็มีความสุขผมถึงบอกว่าวันไหนพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ถ้าพี่น้องศรัทธาในพระมหากษัตริย์ให้พี่น้องทำอะไรครับ ให้พี่น้องประชาชนนั้นดำเนินการอะไรฮะ สำนึก ในมหากรุณาธิคุณก้มกราบลงพื้นแผ่นดินเลยครับข้าพุทธเจ้านายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์นะขอสำนึกในมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ ขอพระเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น นะขอเดชะแค่นี้ครับพอแล้วเรามีความสุข เราสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินของชาติบ้านเมืองเราก็มีความสุขแล้วพี่น้องครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามุนิโชติออกมาพูดมาคุยในฐานะทนายความนักกฎหมายและในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แค่ดวงเดือน มีดวงเดียวเลิศวิไล เด่นนำไป ชวนหลงไหล ยิ่งกว่าดาว บนท้องฟ้า แล้วดารา มีหลากหลาย จะเอ่ยปากฝากรักดาว ดวงพราวพราย อยู่ที่จิต แล้วแต่ใจ ใฝ่หาดาว เมื่อถึงคราว รักจะกำหนด ให้แสง ดวงดาราบนท้องฟ้าล้วนงามเจิด ยิ่งมองยิ่งเพลิดเพลินยิ่งสุขแสน แต่ขอเลือกดวงเดือนแนบกายแทน รักแนบแน่น ซาบซึ้งถึงอุรา ดังความรัก ที่รักเธอ เฝ้าคิดถึง จิตรำพึง เพียงพักเธอเฝ้าครวญหา แม้หญิงอื่น มีให้เลือก เลือกกันนา ขอบูชา เลือกน้องยา เป็น คู่ใจ ไม่มีเสียง นั่งตรง นั่งตรงนี้ ไม่ได้ซ้อมเลย ร้องไม่ได้เลย